พระภิกษุที่เป็นเนื้อนาบุญที่เราได้ใส่บาตรทำบุญกันอยู่ทุกวันนี้เป็นพระภิกษุในฝ่ายเถรวาทนะ ก็คือเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติตามพระวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเหมือนฝ่ายมหายาน ซึ่งเราจะไม่เห็นว่ามีพระภิกษุณีเลย เพราะว่าการบวชภิกษุณีเนี่ยเกิดขึ้นได้ยาก เนื่องจากว่ามีขั้นตอนมีข้อปฏิบัติมากกว่าพระภิกษุ อย่างประการแรกก็คือก่อนที่จะบวชเป็นภิกษุณีเนี่ยจะต้องบวชสิกขมานาก่อน ซึ่งการบวชสิกขมานาเนี่ยผู้บวชเนี่ยต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ศีลของสิกขมานาก็มี 6 ข้อ ก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ประพฤติพรหมจรรย์ก็คือไม่เสพเมถุน แล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือไม่พูดเท็จ ข้อที่ 5 ก็คือไม่เสพสุรายาเสพติด และประการที่ 6 ก็คือไม่ฉันอาหารยามวิกาล ก็คือไม่ฉันอาหารหลังเที่ยง การเป็นสิกขมานาเนี่ยถ้าหากศีลขาดข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยก็จะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ จนครบ 2 ปี และประการที่ 2 ก็คือสิกขามานาที่จะบวชเป็นภิกษุณีได้นั้นเนี่ยต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ประการที่ 3 ก็คือการบวชภิกษุณีเนี่ยต้องบวชในสงฆ์ 2 ฝ่าย ก็คือต้องบวชในฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ก่อน แล้วค่อยมาบวชในฝ่ายภิกษุสงฆ์ ถ้าหากว่าไม่มีภิกษุณีสงฆ์แล้วเนี่ยก็จะบวชไม่ได้ ข้อที่ 4 ก็คือภิกษุณีเนี่ยต้องรักษาศีลถึง 311 ข้อ ดังนั้นจะเห็นว่าการบวชเป็นภิกษุณีเนี่ยไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลย เพราะว่าภิกษุณีสงฆ์ได้สูญหายไปนานแล้ว ฝากแชร์ธรรมะเป็นธรรมทานด้วยนะ เจริญพร